สวัสดีครับ ผมชื่อออสครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเล่นชื่อแป
สวัสดีครับ ผมชื่อกุลครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อไมมินค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อฟิวค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าแพงค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อถั่วพูค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อโต๋ย วันนั้นลืมมาโรงเรียน
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
สามสองหนึ่ง
ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุนผ่าน ไป ผ่านมา ใจเธอยังคงสับสน อยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง คอยหมุนผ่าน ไป รอบกายฉัน มองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสงเมื่อรองนับลาใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยนี้ผ่าน
สีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใดโอเวลา ได้หยุดเคลื่อนไหวเมื่อนี้ไม่เหงาอีกต่อไป ต่อจากนี้ฉันมีเธอเธออยู่ตรง นั้นยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหากัน เธอก็เธอไว้ไม่ให้ไปไหนเพราะวันนี้ไม่ใช่ฝันนับตั้งแต่เธอเข้ามาหัวใจ ของฉันก็ไม่ต้องตามหา
ดวลกันด้วยข้าวมันไก่
ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน
แต่เอาผ้าห่มมา ไปเรียนแต่งหน้ากันมาจากไหนเนี่ย
ตะขอใหญ่ แทนกิ่งก้าน
ก็คือจะเอาขนมมาให้ครู โอ้ยโคตรจูอ่อนอะแต่ละคน ดุกดิกเอออ่ะเออเออเอาเอาเอา
ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุนผ่าน ไป ผ่านมา
จับตีโวเด็ดเลย
ใจเธอยังคงสับสน อยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง คอยหมุนผ่าน ไป
อ่ะหนึ่งสองสาม
รอบกายฉัน
ได้คลิปให้
เป็นตัวตุ่นเหรอ
มองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอส่งสกาวส่อง แสงรองนับลาใจ
ใช่
เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง
ถึงจะเป็นที่ต้องการ ของจูโอน
วันดีคืนดีเธอหายลับไป
ขอยัง ผู้ชายเช็ดอ่าผู้ชายเช็ด ผู้หญิงยก เออ
จากดวงตาฉัน มองไม่
เขาเรียกว่าเสียน
เห็นดวงใจเธอนั้น
ใช่ทีวียกไปฝั่งนู้น
เธอเหมือนดวงดาวที่คอยนี้ ผ่าน
นี่เราถ่ายรูปจบกันเนาะ ไหนรู้สึกยังไงกันบ้าง จะจบแล้ว ดีใจ
รู้สึกไงวะ
ทำไม
อยากจบแต่ไม่อยากจาก
สวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใดโอเวลา
ต่อไปต้องไปอัดวิดีโอ พูดความในใจของครูประจำชั้นอีก สวัสดีนักเรียนทุกคน จริงๆครูว่าครูจะไม่ทำคลิปนี้แล้วนะ แต่นอนไม่หลับ เพราะว่าวันพรุ่งนี้มันจะเป็นวันสุดท้ายที่นักเรียนอาจจะอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้แล้วนะคะ ครูเองแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะ ต้องขอโทษด้วย แต่ <laughs> จะไม่ทำคลิปนี้จะเป็นคลิป จบที่ทำให้นักเรียนแบบไม่สมบูรณ์นะ ก็เลยต้องลุกขึ้นมานะคะทำคลิปนี้ให้มันจบอย่างสมบูรณ์ คือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยที่เราได้อยู่ด้วยกันไม่ดราม่านะคะ คือคุณครูทุกคนน่ะดีใจแล้วก็ยินดีกับนักเรียนทุกคนจริงๆนะการจบป .หก เนี่ยมันไม่ใช่ จุดจบของการเรียนหรอกนะ มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆไปในทางที่เราอะถนัด ไปในทางที่เรามีความสนใจจริงๆ สิ่งที่เราจะเจอเนี่ยก็ใหม่หมดทุกอย่าง เพื่อนใหม่ ผู้คนมากมาย สังคมที่กว้าง ความซับซ้อนในการใช้ชีวิตมันก็มีเยอะขึ้นเนี่ย ก็อยากให้นักเรียนเนี่ยใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบนะคะ อย่าประมาทนะ อย่างที่บอกไม่ดราม่า ครูจะไม่พูดเยอะ คนที่ครูห่วงก็ห่วงเหมือนเดิม มันอยู่แค่ตรงนี้เนาะ อยู่แค่ในนี้เลยนะ ให้นักเรียนอะคิดให้ได้ คิดได้ทัน มันไม่ต้องถึงกับไปเจอกับตัวแล้วค่อยปรับหรือเปลี่ยนหรือหลายคนครูเห็นมันก็ดีขึ้นนะ มันก็ดีขึ้น โตขึ้น คิดได้เองโดยที่ครูไม่ต้องพูดมากนะ อ่ะ อันนี้ครูก็ขอชื่นชม มีบางคนที่ เนี่ยยังคิดเองไม่ได้ อันนี้ครูก็อยากจะย้ำอีกรอบหนึ่งนะว่ารีบคิดให้ได้นะคะ รีบคิดให้ได้ คุณครูทุกคนเป็นห่วงนั่นแหละนะนะคะ ขอให้นักเรียนเริ่มต้นชีวิตของเด็กมัธยม นะ ด้วยความสุข อยากให้มี feedback ที่ดีกลับมาที่โรงเรียนแห่งนี้ นะ ครูไม่อยากให้ มันมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับนักเรียนเลย แม้แต่นิดเดียว คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วเนาะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี ก็ยังสามารถทักมาถามครูได้เสมอ นะ ครูทุกคนเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่า อยู่ในวันเวลาที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไปวัน
เด็กบอกว่าอยากได้แล้ว
ใจก็เหมือนสั่นๆ เกือบลืมกันแล้ว
อ่าได้แล้วต่อไปใครไปบนด้านอ่า
ต่างเดินกันไปตามทางของใคร
ก่อนทำการฟอกแล้วและจากนั้น
แยกไปค่อยๆไกลห่าง
ผ่านลิ้นหัวใจ ตอนนี้เป็นเลือดอะไรแล้ว
อยู่ดีๆวันหนึ่งก็จางหายขาดกันโดยไม่รู้ตัว
อ๋อ ไปที่ล่าง
แต่เรื่องราวที่สวยงามอยู่อย่างเดิมไม่เคยมองมัวในหนังสือเก่าๆหนังสือรุ่นเราเล่มนี้
นะ อ่ะอ่ะ